สวัสดีครับคุณผู้ชม ไฟเตอร์เด็คลิสต์ ครั้งนี้จะเป็น อควาฟอร์ซ สาย Maelstrom นะครับ ซึ่งมาจากผลโหวตที่ผมโพสต์เอาไว้ใน โพสต์ของช่องนะครับ ว่าอยากเห็นอะไรมากกว่ากันแล้วว่า Blue Wave กับ bluestorm maelstrom พูดผิด ผลคือออกมาเป็น maelstrom แต่เป็น maelstrom ที่ใช้ reverse ไม่ได้ใช้ Break ใช้ Break Ride กับ reverse ไม่ได้ใช้ Glory คือผมต้องอธิบายอย่างนี้ก่อน คือผมต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่า มันไม่ใช่ว่า Glory มันห่วย แต่ว่าโดยเท่าที่ผมลองเล่นมาดูอะผม เล่นเล่นแบบใช้ reverse จะถนัดกว่า เพราะว่า Glory มันมีปัญหาอย่างหนึ่งคือมันต้องห้า damage ซึ่งเวลาเล่น Retro Fight อะเส้นห้า damage จะไม่ค่อยมีคนยอมให้เราเท่าไหร่ โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเกิดเขารู้ว่าเรามี unit ไอแบบ Glory Maelstrom อย่างเงี้ย แล้วเรายืนด้วย Break Ride อ่ะเขารู้เขาก็รู้ละ ว่าเรารอจะใช้ท่าห้ามการ์ดแน่นอนอ่ะมันก็ไม่ตีให้เราห้า damage มันก็จะ มันก็จะกักให้เราสี่ dam อยู่อย่างนั้น นะครับ เพราะงั้นมันก็เลยเป็นอะไรที่เล่นค่อนข้างยากไปหน่อย ยกเว้นเนี่ยแบบคุณต้องจัดมาโดยเฉพาะทางแล้วใส่แบบไอ้ดิสเมลซึ่งผมต้องนั่งค้นก่อนมันอยู่ตรงไหนวะจำได้ว่าอยู่ในกองนี้แหละ เอ่อ นี่ คุณก็ต้องใส่ตัวนี้ ถ้าจะเล่นให้มันง่ายขึ้นนะครับ ผมก็เลยรู้สึกว่าเออเล่นแบบ reverse ละกัน เพราะว่า reverse มันจะเล่นได้เร็วกว่า นะครับ ด้วยความที่ของ support มันของเล่นมันมัน ค่อนข้างเอื้ออำนวยในการเล่นมากกว่าเล่นท่าของ Glory แต่ว่าถ้าเกิดคุณอยากใส่ Glory Maelstrom คุณอาจจะถอด Break Ride กับ Reverse อย่างละตัวใส่ Glory มาเพิ่มอย่างนี้ ก็ได้ นะครับ ไม่ขัดศรัทธาหรือว่าจะถอด Reverse สองตัวใส่ Glory สองตัว หรือใส่ Glory ตัวหนึ่งอะไรอย่างนี้ก็ได้เผื่อแบบขึ้นมืออะไรอย่างนี้เอาไว้เป็น surprise shot ใส่ฝ่ายตรงข้ามเขาก็ได้เหมือนกันนะครับ แล้วแต่จะเลือกละกันแต่ในในครั้งนี้ผมจะจัดแบบใช้ Reverse สี่กับ Break Ride สี่ Break Ride นะครับเป็นตัว ride รอง เพราะ deck นี้หลักๆจะเน้นไปที่ตัว Reverse นะครับ Break Ride text บอกว่าเมื่อ Aqua Force ride ทับ จ่าย counter blast หนึ่งชี้ van บวกหมื่นแล้วได้ text เมื่อตี wave สี่จั่วหนึ่ง retire เดกาคู่แข่งหนึ่งใบ คู่แข่งไม่สามารถ call เกรดศูนย์จากมือลงมาการ์ดได้ นะครับ เป็นใบที่ค่อนข้างดีเลย ประเด็นไม่ได้อยู่ที่ห้ามศูนย์แต่ประเด็นคือพอเราตี wave สี่ปุ๊บเราจะได้ยิงได้จั่วอย่างแน่นอนนะครับ มันก็จะ เพิ่ม มันก็จะคืนคอคืนมือให้เรานิดนึงได้ขณะที่ตอดฝ่ายตรงข้ามเขาได้เล็กน้อยด้วยนะครับ ส่วนอีก skill เมื่อตี hit vanguard ถ้า เมื่อตี hit vanguard ถ้าเป็น wave สามหรือมากกว่า search หา Maelstrom จากกองหนึ่งใบ แสดงนำขึ้นมือแล้วสับกอง ซึ่งด้วย skill นี้เราสามารถที่จะใส่ Glory เอาไว้แค่ใบเดียวใน deck ก็ยังได้นะครับ เดี๋ยวผมเปลี่ยนให้ดูเลยแล้วกัน อ่ะ อย่างนี้ เพราะยังไงซะคุณก็ จะ search ได้ด้วย text ของตัว Break Ride อยู่แล้วนะครับ เพราะงั้นต่อให้ใส่ไว้ใบเดียวก็ไม่มีปัญหา ยังไงเดี๋ยว มันก็จะมีทางขึ้นมือได้สักทางหนึ่งถ้าไม่ search ด้วยตัวนี้ ก็อาจจะ search ด้วยตัวเริ่ม นะครับ อาจจะตัวเริ่มเปิดเจออย่างนี้หรือ จั่วขึ้นมืออะไรแบบนี้เป็นต้นนะครับ ก็ไหนๆก็พูดละข้ามมาที่ตัวเริ่มก่อนละกัน ตัวเริ่มบอกเมื่อ boost ตีเมื่อ boost ตี hit vanguard ถ้าเป็นการโจมตีครั้งที่ สาม หรือมากกว่าใน turn นั้น เปิด top กอง ห้า ใบหา Maelstrom หนึ่งใบ แสดงและนำขึ้นมือเอาสับกอง อันนี้ซึ่งมันก็จะ combo กับ Break Ride ได้ เพราะ Break Ride บอกตี wave สาม ตี wave สามถ้า hit van search หา Maelstrom หนึ่งใบขึ้นมือ ไอ้นี่ก็ตี boost ตี hit wave สาม เปิด top ห้าหา Maelstrom ขึ้นมือ มันก็จะมีโอกาสหาไอ้โกลี่ขึ้นมือได้ง่ายขึ้น เพราะงั้นก็ใส่โกลี่ไว้ใบเดียวก็ได้ไม่มีปัญหานะครับ เอ่อโกลี่ไหนๆก็พูดถึงบ่อยแล้วพูดถึงมันเลยแล้วกัน text บอก limit break ห้า คือจะใช้ skill ได้ คือจะใช้ skill นี้ได้เมื่อคุณมี ห้า damage ไอ้ตรงนี้ไอ้ที่มันเป็นจุดยาก แต่ว่าถ้าเกิดคุณถึงเมื่อตี vanguard จ่าย counter blast หนึ่งพลังบวก ห้าพัน และ ห้า และคู่แข่งห้าม call เกรดหนึ่งหรือสูงกว่าลงมาป้องกัน ขอศูนย์อย่างเดียว นั่นแหละมันเก่งตรงนี้ ซึ่งพอมัน Break Ride ร่วมกับไอตัว เมลตอม Break Ride มันจะกลายเป็นห้ามการ์ดไปเลย เพราะว่าเมลตอม Break Ride ตี wave สี่ห้ามศูนย์ ไอโกลี่บอกตี counter blast หนึ่ง wave ไหนก็ได้บวก ห้าพัน แล้วห้ามหนึ่งขึ้นไป กลายเป็นการ์ดอะไรไม่ได้เลยนะครับ แล้วก็ในการเล่นแบบ Retro Fight มันไม่มี G การ์ดให้ใช้ เพราะฉะนั้นมันก็คือท่าห้ามการ์ดนั่นแหละ เพียงแต่ถ้าเกิดจะให้มัน ถ้าเกิดจะใช้เพื่อจิบปิดบัญชีจริงๆอะฝั่งตรงข้ามเขามันเขาจะต้องอยู่ที่ห้า damage หรืออย่างน้อยก็ต้องสี่อะมันกะจังหวะเล่นค่อนข้างยากไปหน่อย นะครับ deck นี้ผมก็เลยหลักๆจะยืนอยู่ด้วยตัวเมลตอม reverse ซะมากกว่า นะครับ เมลตอม reverse text บอกว่า limit break เมื่อตี vanguard ถ้าเป็น wave สี่หรือมากกว่าใน turn นั้น คุณสามารถจ่าย counter blast หนึ่ง rest rear guard หนึ่งใบแล้วล็อก rear guard ใบนั้น จนจบการต่อสู้ unit นี้บวก ห้าพันบวก cri แล้วได้ text เมื่อจบ battle ถ้าตีไม่ hit จั่วหนึ่ง retire หนึ่ง อันนี้ ประเด็นคือมันบวก cri ไอความเก่งของมันคือบวก ห้าพันบวก cri นั่นแหละ ก็เลยเป็นจุดแข็งของตัว reverse มัน ผมก็เลย เล่นโดยเน้นไปที่ตัว reverse เอาไว้ก่อน นะครับ เพราะว่าการทำสี่ wave ของ Aqua Force จริงๆ ก็ไม่ใช่เรื่องยากเท่าไหร่ เพราะเดี๋ยวนี้ของ support อย่างเช่นตีแล้วลุกตีแล้วสลับตัว อย่างนี้มันมีค่อนข้างเยอะมีให้เลือกเล่นเยอะมาก เพราะฉะนั้นเลยไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่นะครับ จะทำ wave สี่ได้ค่อนข้างง่าย แล้วพอ reverse มันบวกกับตัวปลด limit อย่างนี้ มันก็จะ ปล่อยท่าได้เร็วขึ้น อย่างเช่นอาจจะขึ้น สามปุ๊บแล้วกดท่าของ reverse ได้เลยนะครับ แต่มันก็ขึ้นอยู่กับสภาพมือสภาพบอร์ดของเราอะไรอย่างนี้ด้วย นะครับ เพราะงั้นผมก็เลยจะใส่ปลด limit สี่ แล้วก็ใส่ แล้วก็ใส่เอ่อตัวช่วยอื่นๆเดี๋ยวจะพูดถึงบรรดาตัวสลับสลับแถวตีก่อนละกันนะครับ เพราะว่าไอ้ combo อันนี้เป็นไอ้ combo break break ride เป็นกอรี่มันจะเป็นท่ารองซะมากกว่า ท่าหลักมันจะเป็นตัว reverse นะครับ อืมตัวตีสลับสำคัญสุดคือ Dust Cloud Sweeper เมื่อตี เมื่อตีถ้า van ชื่อเมลตอมตีสิบเอ็ด แล้วก็ถ้าตี vanguard แล้วเป็น wave แรก แล้ว van ของเราชื่อเมลตอม สลับตำแหน่งตัวเองกับ rear guard อีกใบในแถวเดียวกัน ก็คือสลับกับไอตัวที่ยืนอยู่ข้างหลังแบบนี้นั่นเอง ตีเสร็จปุ๊บ สลับตัวหมุนขึ้นมาไอ้นี่ก็ตีได้อีกรอบ มันก็จะเป็นตัวปั่นรอบเพิ่มได้นั่นเอง แล้วก็ใช้ skill ได้ไม่เสีย cost ตีสิบเอ็ดได้ด้วยนะครับ ซึ่งตัวที่จะมายืนหลังมานะจะมีหลักๆอยู่ สอง ตัวคือเกโกเรสแบบนี้นะครับเกโกเรส van boost เมื่อตีถ้า van bluestorm ตีตีสิบสอง อันนี้อย่างหนึ่ง อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นเอ่อเกรดหนึ่งนะครับ ตัวนี้ทีต้าทีต้าเทคบอกว่าเมื่อตีถ้า van ชื่อเมลตอมตี เก้าพัน แล้วก็ถ้าเกิดตี vanguard ชื่อเมลตอมแล้วตีเป็น wave สอง พลังบวกอีก สามพัน มันก็จะเป็น เก้า สาม สิบสอง เป็นตัวตี สิบสอง ไอ้นี่ก็ สิบสอง เหมือนกัน มันก็จะเป็นตัวที่เอาไว้คอยยืนสลับตำแหน่งกับตัวดัสคาวได้ หรือถ้าเกิดคุณมีรัดคาวบนมือ มี sweeper บนมือเยอะๆ อ่ะคุณก็วาง sweeper หน้าหลังอย่างนี้ก็ได้ ตีหมุนไปอย่างนี้ เพราะยังไงซะถ้าเกิดมันมี sweeper หลบอยู่ข้างหลังตัวหนึ่ง ถ้ามันไม่โดนคอนท่า control อะไรสักอย่างอย่างเช่น rest lock หรือยิง คุณจะหมุนบอร์ดตีได้เรื่อยๆ นั่นเองโดยที่ไม่เสียคอร์สด้วย เพราะงั้นผมก็เลยเน้นไปที่ตัวนี้เป็นหลัก สาม ใบ แล้วก็ใส่เกโกเรสกับทีต้าไว้เป็นตัวช่วยหมุนนะครับ อย่างนี้ ส่วนอีกอีกตัวหนึ่งเพื่อ sweeper ไม่ขึ้นใส่เป็น Copper Dagger Seller นะครับ เมื่อตี van ถ้าตี wave แรกจ่าย counter blast หนึ่งพลังบวก สองพัน เมื่อจบการต่อสู้สลับตัวเองกับ rear guard อีกตัวในแถวเดียวกันนะครับ ก็คือ skill เหมือนรัสคาวนั่นแหละ skill เหมือน sweeper นั่นแหละเพียงแต่มันจะมันจะพูดว่าไงดี กิน counter blast นั่นเอง แต่ว่ามันก็อาจจะใช้เล่นเร็วกว่าได้ เพราะมันไม่ได้จำกัดว่าต้องเป็น van เกรดสามเพราะงั้นถ้าเกิดว่าคุณรีบๆหน่อย คุณอาจจะวางอีนี่ไว้ แล้วคุณอาจจะวางตัวตี เก้าพัน ตี สิบสอง อย่างไอ้สองตัวนี้เอาไว้ข้างหลังต่อแถวกับมันก็ได้ แล้วตีตอนที่ van คุณยังเป็นเกรดสองก็ได้เหมือนกันนะครับ แล้วแต่ว่าคุณใจร้อนแค่ไหน <laughs> นะครับเกรดหนึ่งอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นเฮอร์เมสตีหมื่นแค่นั้นเองเอาไว้เป็นตัวตีอีกตัวหนึ่งเฉยๆ เพราะว่าหาตัวตี สิบเอ็ด ที่เป็นเกรดหนึ่งเพิ่มไม่เจอนะครับ ถ้าจำไม่ผิดมันจะมีแค่ตีต้ามั้งที่ตี wave สองก็ตี สิบเอ็ด สิบสอง ได้มันตีเข้า van ได้นั่นเอง เพราะงั้นเวลาจัดบอร์ดก็จะก็จะอะไรประมาณนี้แหละ อีกข้างหนึ่งคือคุณจะเป็นตัวอะไรก็ได้ที่มันตี boost กัน อีกข้างหนึ่งควรจะเป็นตัวที่มันสลับตัวได้ เพื่อปั่นปั่นรอบให้ใช้ text ของ reverse กับตัวปลด limit ได้ทำให้เราสามารถ ตีบวก cri บวก ห้าพัน ได้ตั้งแต่ ขึ้นเกรดสาม มันจะเร่งเกมของเราได้เร็วมาก อันนี้คือแผนหลักที่ผมใช้เล่น ส่วนแผนสำรองก็อย่างที่บอกคืออาจจะเป็นแบบ break ride break ride ซ้ำๆแล้วค่อยจบด้วย Glory ก็ได้ หรืออาจจะเป็น break ride ซ้ำๆไปจนจบเกมเลยก็ได้ อันนี้มันแล้วแต่คุณผู้ชมคุณอยากจะใส่ Glory ไหม ถ้าคุณอยากใส่ก็ติดเอาไว้สักใบสองใบก็ได้ เพราะว่า Glory เนี่ยปัญหาใหญ่ของมันคือ ถ้าเกิดมันยืน van อ่ะมันจะไม่มี text ไปจนกว่าคุณจะมีห้า dam ซึ่งมันทำให้เล่นยากมากๆแบบนั้น มันก็จะกลายเป็นเราต้องพึ่ง rear guard ตลอดเวลา ซึ่งถ้าเกิด rear guard ของเรามันโดนตีตายไปบ้างอะไรบ้างนี้มันจะเล่นลำบากขึ้นอีกเยอะ ก็เลยใส่ไว้แค่ใบเดียวพอ ถ้าเกิดจะเล่นนะ หรือไม่งั้นก็ไม่ใส่เลยใส่ break ride อย่างนี้ก็จะดีกว่า นะครับ อันนี้แล้วแต่ละกันว่าจะปรับยังไง อันนี้จากความเห็นส่วนตัวของผมนะ อืม สุดท้าย พี จี นะครับ ใช้เป็น พี จี ไงเดม เออผมไม่ได้ใช้ พี จี พี จี โดดขึ้นมือเพราะว่า จะว่าไงดี ผมไม่ได้รู้สึกว่าจำเป็นเท่ากับตัว พี จี ไง dam ซึ่งบางทีเราอาจจะใช้ dam เยอะทั้งจาก text โก text ของเมลตอมที่แบบเรากดย้ำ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 มันทุก turn เงี้ยมันก็กิน Counter Blast เราไปเรื่อยๆไหนจะไป Couple Dagger เผื่อบางทีแบบ sweeper ไม่ขึ้นต้องใช้อีนี่แทน อ่ะไออีนี่มันก็กิน Counter Blast ทุกครั้งที่ใช้ skill มันก็จะลำบากนิดนึงในเรื่องการบริหารเอ่อ Counter Blast ใช้ พี จี ไง dam มันก็ช่วยได้ค่อนข้าง เยอะนะครับเวลาเล่น ส่วนตัวเริ่มก็อย่างที่บอกไปเป็นมาริออสนั่นแหละ เท่านี้ก็หมดละบรรดาโครงหลักของ deck ที่เหลือก็จะเป็นพวก trigger นะครับ ซึ่ง trigger คุณผู้ชมปรับได้ค่อนข้างเยอะ นะครับ คุณจะเล่น ซึ่ง trigger อันที่ผมใช้ผมก็ใช้เป็นแปดคีสี่ดอนั่นแหละเหมือนเคย เพราะว่ามันจัดง่ายสุด มันเล่นง่ายสุดแค่นั้นเอง แต่ว่าถ้าเกิดคุณผู้ชมแบบ รู้สึกว่า van มันตี wave สี่ตลอดอยากได้ stand ขึ้นมาเผื่อ ว่าไงดีเผื่อตีซ้ำ เป็น wave ที่ห้าอ่ะคุณอาจจะถอดอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วใส่ stand มา แล้วแต่ถ้าคุณไม่ห่วงจั่วเพราะคุณรู้สึกว่าจั่วมันเยอะอยู่แล้วทั้งจาก reverse ทั้งจาก break ride หรืออย่างตัวมาริออสที่แบบช่วยหาของเพิ่มได้อย่างนี้อ่ะคุณจะถอด draw trigger ไปเลยก็ได้แล้วใส่ stand มา ซึ่งผมจำไม่ได้ว่า stand ของ bluestorm มันมีตัวไหนที่เก่งๆมากนอกจากตัวที่บอกว่าถ้า van legion แล้วเกิด text blah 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 นึกไม่ออกเหมือนกันก็ต้องไปลองค้นๆดูจำไม่ได้เหมือนกัน อ่ะคุณจะใส่ stand ก็ได้หรือถ้าเกิดคุณบ้าพลังมาก คุณจะเล่นท่าห้ามการ์ดอย่างเดียว คุณจะยัด สิบสอง กีก็ได้ แล้วเอา แล้วใช้ combo ห้ามการ์ดเนี่ย break ride ตอนห้า dam วิ่งใส่ วัดคีกันไปเลย อะไรอย่างนี้เป็นต้นก็ได้เหมือนกันแล้วแต่ นะครับ แต่ส่วนตัวผมรู้สึกว่าผมเล่นแบบแปะคีสี่ดองเงี้ยค่อนข้างโอเคละเพราะ เพราะวัดวัดใจกันเลยสมมุติผมปล่อยท่าของ reverse ได้ตั้งแต่ขึ้นสามครั้งแรก ขึ้นเกียร์สามครั้งแรกปุ๊บ มันตีสองคีฝั่งตรงข้ามเขาไม่มี พี จี ถ้าเช็คเจอคีอีกลูกหนึ่งผมอาจจะชนะตรงนั้นเลยก็ได้ เพราะด้วยความที่ตัว deck ของมันมัน มันมีตัวตีทำ wave สี่ wave ได้ค่อนข้างเยอะ เพราะผมจงใจยัดมาเยอะเองอะไรมันไม่ได้มีเยอะด้วยธรรมชาติของมันหรอก ผมจงใจยัดของยัดตัวตีมาค่อนข้างเยอะ เพราะฉะนั้นก็มีเปอร์เซ็นต์สูงที่แบบพอเราขึ้นเกรดสามปุ๊บ ฝั่งตรงข้ามเขาอาจจะยืนอยู่ที่ประมาณสี่ สามหรือสี่ damage พอเอา reverse ตีอาจจะตีชนะตรงนั้นเลยก็ได้นะครับ ซึ่ง ก็เน้นเกมเร็วอีกเช่นเคย เพราะว่าตัวผมชอบเกมเร็วๆแบบนั้นแหละ อ่าคุณก็จะเห็นตัวตีตัวสลับอะไรมันค่อนข้างเยอะอยู่แล้ว ยังไม่นับว่าแบบบางทีเกรดสามมันล้นๆในมืออ่ะคุณเอาลงไปเป็นตัวสลับตีเพิ่มข้างๆด้วยก็ได้อะไรแบบนี้ เพราะว่า deck นี้มัน เราจัดตามกฎเรโทรเพราะงั้น G break ก็จะไม่ค่อยได้ใช้อยู่ละ เราจะไม่มีอะไร เราไม่จำเป็นต้องเก็บเกรดสามไว้ทิ้ง stride แล้วอ่ะเอาลงไปเป็นตัวเล่นเลยก็ได้ อย่างนี้เป็นต้นนะครับ ประมาณนี้ ก็เป็นแนวทางของ deck เอ่อสายเมลตอมนะครับ ก็ลองไปจัดกันดูได้ หรือจะไปปรับปรุงเปลี่ยนแปลงอะไรนิดหน่อยก็ได้นะครับ อย่าง combo ในฝันของสองตัวนี้ก็ได้ แต่ combo ในฝันผมเป็นตัวนี้มากกว่า <laughs> แล้วก็ถ้าเกิดใคร อีกเช่นเคย ถ้าเกิดใครแบบแถวบ้านเขาไม่เล่นเรโทรกัน อ่ะ ก็มี G Unit มาแนะนำนะครับ ก็จะเป็นพวก G Guard ยัดยัดลงไป แล้วก็เมลตอมที่เป็นเกรดสี่นะครับ ก็จะเป็นดิสเตอร์กับ เอ็นกับ แต่ปัญหาของสองตัวนี้มันมีอยู่อย่างหนึ่งคือ มันจะเล่นได้ไม่สุดถ้ายัดลงใน deck นี้ เพราะว่ามันจะเล่นได้สุดจริงๆ เมื่อคุณใช้ เออเมื่อคุณใส่ตัวฐานของมันนะครับ ตัวฐานของมันอย่างท่านลอร์ดเมลสตอม อันนี้ มันจะเล่น G Unit สองตัวนี้ได้สุดกว่า ใช้ใช้ combo ได้ง่ายกว่า ออกท่าได้ง่ายกว่าอะไรอย่างนี้ นะครับ เพราะงั้นก็ อาจจะอาจจะต้องเปลี่ยนตัวยืนมาเป็นตัว ท่านหลอดก็ได้ นะครับ หรือไม่งั้นคุณ ถ้าคุณรู้สึกว่าคุณไม่ได้รู้สึกจำเป็นต้องเล่นขนาดนั้นนะ คุณก็เล่นตัวโครง deck ของมันอันเดิมนี่แหละ แล้วก็ยัดพวก G Unit มาเผื่อใช้กับ กับที่สำคัญจริงๆก็จะเป็น G Guard ซะมากกว่า เพื่อเอาตัวรอดเวลาแบบฝั่งตรงข้ามเขาตีมาแรงมากงี้การ์ดไม่ไหวอ่ะพวก G พวก G Guard เนี่ยจะช่วยให้เรารอดได้หลายๆครั้งนั่นเอง ก็ประมาณนี้ที่เหลือแบบคุณอาจจะยัดอะไรเพิ่มก็ได้แล้วแต่ แต่ที่แนะนำก็จะราวๆนี้นะครับ เพราะว่า deck retro เนี่ยจุดแข็งของมันคือมันเล่นเกมเร็วได้ โดยที่ไม่ต้อง stride คือแบบมือคุณไม่ไม่มีทิ้งไตคุณก็ไม่ต้อง stride ก็ได้ คุณก็ตี ตีชนไปด้วย combo ของตัวมันเองอย่างที่บอกก็อย่าง combo break ride combo combo ปลด limit ของ reverse หรือ combo ห้ามการ์ดของกอรี่ก็ได้ นะครับ อย่างใดอย่างหนึ่ง นั่นเอง ก็เลยแนะนำประมาณนี้ นะครับ แต่ว่าถ้าเกิด แต่ว่าที่ผมไม่ได้ใส่ท่านหลอดตั้งแต่แรก เพราะว่าท่านหลอดมัน skill ล่างติด G break สอง skill บนเป็น skill stride ทับ ถ้าเกิดมันเล่นในเรโทมเล่นเลยไม่ได้เลย ก็เลยไม่ใส่ นั่นเองว่าถ้าเกิดคุณผู้ชมอยากจะเปลี่ยนไปเพื่อเล่น G อ่ะคุณอาจจะใส่ท่านหลอดก็ได้ หรือถ้าเกิดคุณมั่นใจอยู่ละ deck นี้แบบไม่ต้องไตก็ชนะได้ คุณก็ไม่ต้องใส่ท่านหลอด มาดึงเกมให้มันช้าลง คุณก็เล่นตามนี้ไปเลยก็ได้ แล้วมี G กาไว้คอยป้องกันตัว กับมี stride เอาไว้พอเล่นเผื่อสวน ฝั่งตรงข้ามก็ได้นะครับ อย่างเช่นอเล็กซานดรอสซึ่งมันอยู่ในกล่องไม่ได้รื้อมานะครับ ก็ประมาณนี้ สำหรับ decklist ของเมลตอมนะครับ ก็หวังว่าจะเป็นแนวทางให้กับคุณผู้ชมได้ สำหรับครั้งต่อไปจะเป็น list อะไรไว้รอติดตามชมกันนะครับสำหรับครั้งนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ